เสมอไปไหนนะเนี่ย <laughs> อ้าว ล่องหนมันเป็นอะไรที่คาดไม่ถึง แบกเป็ดเอ๋ ลง checkpoint น้ำตาไหลดิลง checkpoint อ่ะโอ้โห ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทช่องยิงไก่บูและนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Obby Creator นะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนนะคะ มาขึ้นหอคอยสมูทตี้นะคะ หอคอยพระอาทิตย์นะคะหอคอยริต้าคิทแคทนะคะ แล้วก็หอคอย Hot Pink คิว Hot Pink Tower นั่นเองค่ะ เย้ และอาจจะมีหอคอยอื่นๆอีกนะคะ ต้องรอดูเวลาก่อนนะคะเช่นเคยนะคะ ทุกวันพุธนะคะ จะเป็นรายการหอคอยประจำสัปดาห์นะคะ ก็จะเป็นหอคอยที่ FC สร้างนะคะ แล้วพี่ริต้าก็จะมาเล่นหอคอยของน้องๆนั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะ FC เราที่โชคดีโชคดีนะคะ จอยพี่ริต้าทันนะคะ มีน้องบันนี่นะคะ น้องเพียว น้องชี น้องสตาร์ น้อง ทีไจส์นะคะ น้องแพรไหมนะคะ น้องอลินนะคะ น้องมีน น้องไอรีนนะคะ น้องพลอย น้องพีช น้องหนูดี น้องโทมัส น้องชีนะ น้องน้ำหนาว น้องชิก แล้วก็น้องเหมยลี่นั่นเองนะคะ แล้วใครนะคะที่อยากโชคดีนะคะ เข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ IG พี่ริต้านะ IG rita_kitcat ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเห็นคำว่าครอบครัวแคทอยู่นะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ ที่น้องๆใส่อยู่นะคะ มี 6 สีชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียว 7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกคำเขียนชันได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะ มีทั้งสีขาวและสีดำเลยนะคะ ตัวละ 390 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ แถมได้ของแถมน่ารักน่ารักแบบนี้ไปด้วยนะคะ อันนี้ของแถมสำหรับคนที่ซื้อ 1 ตัว อันนี้ของแถมสำหรับคนที่ซื้อ 2 ตัวนะคะ จะได้การ์ดพร้อมลายเซ็นเพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็ได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดด้วยนะสำหรับคนที่ซื้อทุกตัวนะคะ จะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของแถมสำหรับคนที่ซื้อ 4 ตัวนั่นเองนะคะ จะได้พัดหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้ไปนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ add ไลน์ไปสั่งเสื้อนะคะ add ไลน์ @ritakitcatshop นะคะ ตรงใต้คลิปเนี้ยจะมีลิงก์นะคะ มีลิงก์พี่ริต้าใส่ลิงก์ไลน์ไว้แล้วกดลิงก์เข้าไป add เพิ่มเพื่อน แล้วก็สั่งเสื้อได้เหมือนกันนะคะ ก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะ มีทั้งไซส์เด็กและไซส์ผู้ใหญ่เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ เพื่อการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มดูหอคอยในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปจากหอคอยแรกนะคะ Smoothie Tower นะคะ ก็คือหอคอย Smoothie นั่นเองนะคะ กดไลค์ให้น้องก่อนยังไม่มีการเพิ่ม donate นะคะ อันนี้คือหอคอยที่น้องอารินสร้างนะคะนี่ อันนี้คือเหล่านะคะ กองทัพผู้สร้างทั้งหลายนะคะ ซึ่งคือใครบ้างก็ไม่รู้ มีไออารินน่ะ มีน้องมีน น้องโทมัส แล้วคนซ้ายสุดน่าจะอิ่มอิ่มปะไม่แน่ใจ นี่นะคะ ก็จะมีพวกเหล่าผู้สร้างทั้งหลายนะคะ Smoothie Shop นะคะ Smoothie Tower ไปหอคอยก็จะออกแนวสีรุ้งนะคะ แล้วก็สั้นๆนะคะ ไม่ยาวมากไม่รู้ว่ายากไหมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะยากไหมนะคะ นี่เอ้ยคือเขาก็จะมีความแบบเป็นสีๆอยู่นะ เหมือนเมื่อกี้มีอะไรแต่ก็ไม่มีอะไรใช่ปะแล้วก็จะมีแก้วสมูทตี้แบบนี้นะคะหอคอยน่าจะง่ายนะคะ ง่ายๆเบาสมองไม่ยากหรอกโอ้แต่เมื่อกี้ติดหัวหน่อยๆโอ้ เมื่อกี้ติดอะไรก็ไม่รู้นะคะอ๋ออันนี้คือรอใช่ไหมเอ๊ะทำไมต้องเหยียบตรงไหนอะกวด คีย์บอร์ดพี่ริต้าทำเหตุสังเกตได้ แต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะเขามี checkpoint นะคะเพราะฉะนั้นไม่หัวร้อนแน่นอน มันหรือมันติดข้างบน เอ๊ะมันเป็นเพราะเลือดกูบีหรือเปล่าทำไมมันเป็นแบบนี้ได้ทำไมมันถึงจะยากมันไม่ยากเลยทุกคนมันง่ายจะตาย ทุกคนไม่เห็นแล้วมันง่ายจะตาย แล้วพี่ริต้าร่วงได้ไง อ๋อมี checkpoint ให้ตรงนี้แล้วนั่นดิพี่ริต้าร่วงได้ไงก็ไม่รู้นะคะ มันง่ายขนาดนี้มันง่วงมันง่วงมันร่วงได้ไงมันง่วงสงสัยพี่ริต้าจะเริ่มง่วงแล้วคีย์บอร์ดไม่ค่อยดีค่ะ ตรงปุ่มเดินหน้าไม่ค่อยดี คนที่รู้จักพี่ริต้าคนที่ดูคลิปพี่ริต้าบ่อยๆก็จะรู้นะคะ ว่าคีย์บอร์ดเป็นอะไรนะคะ นี่มันไม่ยากเลยค่ะ แต่มันชอบเดินไม่ไปนะคะ เอ้ย ถึงแล้วเหรอ คืออะไรอ่ะ อ๋อ อึ๊บ มันเป็นบล็อกล่องหนนั่นเอง ไป เราเปิดได้สวยงามนะคะ หอคอยเบาสมอง เสียดายไม่ได้จับเวลาว่าเราเดินมากี่นาทีนะคะโอ้ยมีน้องตายด้วย เริ่มค่อยๆ มายากตรงนี้นะคะโอ้น้องเอื้อกันด้วย แต่พี่ริต้าไม่เอื้อค่ะ ไป นี่ถึงแล้วค่ะ เย้ที่พี่ริต้า You win Smoothie Tower นะคะ คนที่ขึ้นมาถึงเป็นเพื่อนพี่ริต้าค่ะ มีน้องมีน น้องหนูดี น้องยี่หวา น้องโทมัส น้องชีนา น้องไอริน น้องอลิน เฮ้ย มีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยนะคนที่จอยทันบ่อยๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปหอคอยถัดไปกันเลยดีกว่านะ ไป มาหอคอยพระอาทิตย์ค่ะ มาน้องๆมาหอคอยพระอาทิตย์กันเลยค่ะ กันเลยค่ะ หอคอยพระอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นสีส้มๆ ดูแล้วรู้สึกว่าจะยาวแต่ไม่น่าจะยากมาก เดี๋ยวเราจับเวลาด้วยนะคะ ว่าเราใช้เวลาไปมากแค่ไหนนะคะ โดเนทให้100นะ100นี่กว่าพี่ริต้าจะทำได้นี่ต้องใส่เสื้อทั้ง10ตัวเลยนะเนี่ยพี่มาหอคอยอยู่ใช่ไหมได้เดี๋ยวเรารีบขึ้นมาแหละตอนนี้จับเวลาที่โอเคจับเวลานะไปด่วนๆเลยค่ะ swimming เข้าหอคอยไม่ได้เฮ้ยทำไมพี่ริต้าเข้าหอคอยไม่ได้อ๋อเข้าได้แหละตอนแรกเข้าไม่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นโซนสระว่ายน้ำนะเพราะมันร้อนใช่สภาพอากาศ45องศาแปลว่าร้อนจริงไป โอเคไปเข้าไปเลยกันเลยเย้เข้ามาแล้วนะคะนี่พระอาทิตย์เข้ามาได้แหละไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไม่น่ายากมากเน้นเป็นสีส้มนะคะมี checkpoint หอคอยพวกนี้เราผ่านมาแล้วนะคะ แบบเราผ่านมาแล้ว80หอคอย ไม่พี่ริต้าว่าเราผ่านมาแล้วเป็น100หอคอยค่ะเราเล่นกันเยอะมากหอคอยทั้งในแอป YouTube แล้วก็แอปอื่นๆนะคะเราเล่นกันมาเยอะมากแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรจะเป็นอุปสรรคและความยากต่อเราอีกแล้วค่ะสำหรับหอคอยอุปสรรคอย่างเดียวเลยคือคีย์บอร์ดจะทำเหตุนะคะสังเกตได้แน่นอนว่าประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของดาวอะไรดาวโลกเอ้า ดวงอาทิตย์เหรออ้าวประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของดวงอาทิตย์ถ้าเรานำแว่นขยายมาส่องใบไม้แล้วไปยืนกลางแดดจะเป็นยังไงอะไม่ละกันก็ไม่รู้เหมือนกันคิดไม่ทันนะคะแต่เดินตามๆน้องมางงมากโอ้ตายสิคะเพราะว่าพี่ริต้ากระโดดไม่ไป If I come close baby would you like that If I give some would you give it right back นั่นทุกคนอย่าเพิ่งหัวร้อนมันคือคีย์บอร์ดพี่ริต้าที่หัวร้อนคือหัวร้อนเพราะคีย์บอร์ดพี่ริต้าทุกคนคงงงอ่ะพี่ริต้าเป็นไงคีย์บอร์ดเดินไม่ไปค่ะสู้ๆค่ะพี่ริต้าขอบคุณค่ะสู้ๆนะคะคนสวยชอบกินไก่ ใครนะคะที่ไม่รู้ว่าประโยคเด็ดประโยคหลักของพี่ริต้าคืออะไรนะคะแปลว่าหนูไม่ใช่ FC พี่ริต้าถ้าเป็น FC พี่ริต้าจะต้องพูดคำว่าชอบกินไก่ ได้นะคะตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้วนะป่านนี้น่าจะมีคนถึงแล้วพี่ริต้าว่า If I come close baby would you like that ไปเลยไปเลยลูกโอ้แล้วเราก็ตามน้องด้วยไงประเด็นตกลง checkpoint ปะนั่นตกลง checkpoint ช่วยด้วยตกลง checkpoint อย่าพาพี่ริต้าไปจุดเกิดเอ้ยไปจุดไอ้ข้างบนสุดอะไม่เอานะเพราะพี่ริต้าอยากไปก่อนน้องก็ไม่รู้ด้วยไงว่าพี่ริต้าอยู่ถึงตรงไหนตรงนี้แหละมั้งตรงที่มันเลือกอะอ๋อนี่ไงโอ้เราสิทธิพิเศษเราไม่ต้องเลือกนะคะ เฮ้ยอีเย่แล้วเราก็ชอบตกลง checkpoint ซะด้วยนะเราน่ะไป In my arm <laughs> In my arm เลยอะไปโยกไปไม่ยากแล้วไม่มีอะไรยากมีแต่คีย์บอร์ดเราเนี่ยที่จะใจเกเรโอ้ ดีไม่ลง checkpoint ไปง่ายอะมันติดหัวอะอ๋ออันนี้ไม่ติดหัวแล้วเข้าได้แล้วเย้ พี่โทโอ้โห มีที่สำหรับพี่โทมัสด้วยโอ้โห คนที่มาถึงนะคะเป็นคนหน้าตาเดิมๆนะคะคือไอรีนน้องพีโอนะคะน้องชีนะน้องเหมยลี่น้องหนูดีโทมัสพี่ริต้าน้องมีนน้องนามินะคะน้องเอ้ยน้องเมลนะคะน้องน้ำหนาวแล้วก็น้องพลอยนั่นเองนะคะไปเราไปหอคอยถัดไปกันเราใช้เวลาประมาณ3นาทีนะคะหอคอยนี้ต่อไปนะคะนี่คือหอคอยของน้องแพรใหม่นะคะชื่อหอคอยว่าหอคอยริต้าคิทแคทมีให้ donate ไหมไม่มีนะคะไม่เป็นไรนะคะโอเคไปเราเข้าไปกันได้เลยไหมรู้สึกว่าจะยากนะคะทุกคนไม่รู้จะผ่านได้ไหมเป็นกำลังใจพี่ริต้าด้วยคือ map มันสั้นนะแต่รู้สึกว่าจะยากเพราะว่ามี FC ของเรานะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมีหน่วยสแกนนะคะสแกนหอคอยก่อนที่จะเข้ามาเล่นเนี่ยพี่ริต้าจะมีหน่วยสแกนหอคอยนะคะซึ่งเขาก็ซิปมานะคะแอบบอกว่ามันค่อนข้างยากนะคะแต่พี่ริต้าต้องผ่านไปให้ได้อยู่แล้วแหละอึบนี่แล้วคีย์บอร์ดพี่ริต้าก็มีปัญหาและนี่คือ checkpoint ใช่ไหมนั่นคีย์บอร์ดไม่มีปัญหาอะไรกันล่ะแต่มันคือ checkpoint ใช่ไหมใช่มันคือ checkpoint แหละโอเคมันคือ checkpoint คีย์บอร์ดก็จะชอบมีปัญหาช่วงสำคัญเสมอมาค่ะเสมอไปไหนนะเนี่ย <laughs> อ้าว ล่องหนไอเราก็ไม่รู้ไงมันล่องหน In my arm เลยอ่ะ In my arm เอ้ยอะไรเนี่ยบล็อกมันล่องหนต้องรอนะคะต้องรอไป กระโดดไม่ทันโอเคกระโดดมาแล้วคำใบ้ผู้กล้าจะสำเร็จนี่ผู้กล้าจะสำเร็จมีคำใบ้ด้วยนะ โอ้แล้วเป็นไงต่อผู้กล้าจะสำเร็จโอ้ ผู้กล้า เฮ้ยลงไปข้างล่างเหรอ โอ้โหเฮ้ยเอาจริงปะพี่ลิต้าไม่เคยมาหอคอยที่แบบลงมาข้างล่างและข้างนอกแบบเนี้ยไม่เคยเลยไม่น่าเชื่อว่าน้องจะทำสิ่งเอ๊ะ อ้าวอันนี้คือโดนหลอกเหรอไปในกำแพงแปลว่าพี่ลิต้ามาผิดเหรอโอ้โหแล้วล่าสุดตรงไหนเนี่ย checkpoint ล่าสุดตรงนี้เลยเหรออึ้งโทมัสก็อึ้งทุกคนอึ้งแล้วไปไงอ๋อถูกแล้ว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  ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วโดนหลอกโดนหลอกนะคะโดนหลอกให้ไปจริงๆอ่ะมาได้แล้วนะคะถือว่าเรียกว่าเป็นเทคนิคที่ดีนะคะเทคนิคที่ดีเฮ้ยไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะพอได้อยู่เพราะว่าโดนพี่ริต้าสั่งแก้ไปเรียบร้อยแหละตอนแรกมันยากมากค่ะแต่ตอนนี้มันไม่ยากมากแล้วฮึบ checkpoint โอ้ somebody ฮะฮะอไม่ยะฮีอไม่ยะฮะอไม่ยะฮะ อไม่ยะฮะมาถูกวะเนี่ย ถือว่าเป็นหอคอยอ้าวโดน checkpoint ปะไม่ไม่ไม่ โนมาโนมาโนมาเน ไปไหนแล้วโอ้โหโดน checkpoint ปะเนี่ยโลวาสาอีกเดียวเกือบเกือบเกือบโรบาโรบาเดโรบาโรบาโรบาเดอไม่ยะฮีอไม่ยะฮะดียังมี checkpoint โอ้โหไปไงเนี่ยไม่ยะฮะนี่พี่ลิต้าเป็นหน่วยกล้าตายแล้วก็ตายจริงๆอไม่ยะฮะ อ๋อกระโดดมาได้เลยนี่โอเคเฮ้ยไม่ได้ยากไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอเหมาะที่จะผ่านได้เพราะมี checkpoint ด้วยแหละไม่มี checkpoint ก็ร้องไห้แล้วโอเควันนี้เราน่าจะได้ไปหลายหอคอยเลยนะคะนี่ที่นั่งพี่ลิต้าเย้ นั่งแล้วคนที่มาถึงนะคะมีหน้าเดิมๆเลยหน้าเดิมๆเลยนะคะมีโทมัสเหมยลี่แพรไหมน้องเมลน้องไอลีนนะคะน้ำหนาวแล้วก็น้องชีนั่นเองนะคะนี่มาถึงแล้วใช้เวลาไปไม่เยอะมากประมาณ3นาทีเองนะถือว่าทำเวลาได้ดีนะคะวันนี้เราเล่นไปกี่หอคอยแล้วโอเคค่ะมาถึงหอคอยเคียวฮอนพิง tower นั่นเองนะคะมีให้ donate ไหมอะ donate ให้น้องสักหน่อยนะคะ someone someday จะเป็นเจ้าวันของเธอ someday คิวค่อนข้างยาวแต่ว่าไม่น่ายากวันนี้น่าจะเบาสมองหมดเลยนะคะโอเคเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าไป ทำไมยะคิวฮอตพิง tower นะคะจะเป็นแบบสีชมพูนะคะเป็นออกแนวชมพูฮอตๆแบบนี้นั่นเองไปเข้าไปดูกันเลยดีกว่าอุ้ยเป็น feel แบบมักกะลองขนมหวานอะไรอย่างงี้ด้วยนะไปไม่รู้ว่าจะยากไหมลองดูนะคะแต่ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ไพศาลเวอร์มีใครอยากให้พี่ริต้าเนี่ยทำ map ไหมเฮ้ยเราดูน่าตื่นเต้นพี่ริต้าก็อยากลองทำ map ดูเหมือนกันนะเนี่ยไม่มี checkpoint หรอน้องอาจจะคิดว่ามันง่ายคือมันก็ง่ายแหละแต่ว่าถ้าคีย์บอร์ดพี่ริต้ามีปัญหาขึ้นมาก็คือร้องไห้ฟึบนะ checkpoint แล้วอุ้ยหอคอยอ๋อ เรียกว่าหอคอยข้างๆน่ารักดีมันคือหอคอยเดิมนี่นะอุ้ยตรงนี้มันระยะห่างมันค่อนข้าง ระยะห่างมันค่อนข้างเสี่ยงตายสุดๆโอ้โอ้ ไม่ เราอาจจะต้องกระโดดนะคะเพื่อช่วยเพิ่มความสูงให้ด้วยโอ้เมื่อกี้เกือบแล้ว โอเคขึ้นมาได้แล้วอันนี้น่าจะเป็น checkpoint ล่องหนปะตรงนี้ไม่มีอะไรชิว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 โอเคหวังว่ามันจะเป็น checkpoint นะไอ้วิ่งวิ่งอะวิ่ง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 บุบแรงโอ้ตกด้วยเนี่ยพี่ริต้าติดเล่นโอ้โหมันไม่ใช่ checkpoint มันไม่ใช่ checkpoint เราก็ต้องไปใหม่เลยจ้าหนูจ๋าห้ามเหม่อคือพี่ริต้าไม่ได้เหม่อนะแต่ว่าคีย์บอร์ดมันชอบมีปัญหา มันเดินไม่ติดแล้วพี่ริต้าจะทำอย่างไรไอเราก็คิดว่าเป็น checkpoint เต็มที่เราจะไม่ประมาทนะคะทุกคนอันนี้เป็นเหมือนช็อกโกแลตนะคะรสสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตแล้วยังจะเป็นรสสตรอเบอรี่โอ้มีการเดินหน้าและถอยหลัง2ก้าวงงมากพี่ริต้าว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยอันนี้คือเกินความคาดหมายสุดๆคือมันไม่ได้ยากแต่มันยากงงวะหมายถึงว่ามันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะยากแต่ว่ามันไปไม่ได้เฉยเลยอะแต่ไม่ได้คาดหวังเลยนะว่ามันจะยากอาศัยจังหวะนะคะนี่มาได้แล้วทำไม ตรงนี้ไม่ยากนะแต่ตายอ่ะก็ยังดีที่น้องทำ checkpoint ไว้เอ๊ะพี่ริต้าผิดพลาดตรงไหนต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้งมันไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะยากอ่ะมันจะยากได้ยังไงกันที่เขาทำฉันนั้นก็ทำก็ไม่เคยสมหวังสวัสดีค่ะหนูดีนี่พี่ริต้าบอกโอ้กำลังจะบอกพี่ริต้าเป็นที่หนึ่งเป็นคนแรกโทมัสนะคะยืนรออยู่ในข้างหน้า
พี่ลิต้าสู้ๆค่ะ
ไม่ค่ะโทมัสนี่เป็น FC ที่อยู่ยงคงกระพันมาตั้งแต่คลิปแรกยันคลิปนี้นี่สุดยอดนะคะเนี่ยไม่มีใครอยู่ได้ยาวเท่าโทมัสแล้วจริงๆทุกคนโทมัสนะคะอยู่มาแบบรัตติกาลไม่น่าจะมีใครไม่รู้จักโทมัสนะเอื้อจริงๆนะทุกคนพี่ริต้าก็เอื้อได้ <laughs> พี่ริต้าก็เอื้อมาหลายรอบแล้วแหละทุกคนว่าจะมีคนอยู่เส้นชัยหรือยังเพราะวันนี้แบบเนี้ยพี่ริต้าค่อนข้างฟอร์มตกนะหอคอยเนี้ย ทุกคนว่าจะมีคนแบบอยู่ข้างบนแล้วหรือยังมากาลองนะคะมากาลองในขณะที่คีย์บอร์ดมันติดเนี่ยเราก็ต้องรีบไปนะคะรีบกระโดดไปโอ้ อ้าวโอ้อย่าโดน มันไม่ได้ยากอย่ามาพลาดอะไรแบบนี้อ้าวโชปันแซงแล้วโชปันหนูสารอพี่แต่ทำไมพี่ไม่รอหนูคะเอ้ยถึงกันสองคนสุดยอดนี่คู่หูยูวินหนูดีไม่เกี่ยวนะคะเป็นเจ้าของแมปนี้ถึงกันโทรมาสองคนนะคะ professional มากเลยพวกเราเนี่ยคู่หูกันสุดๆเลยนะคะนี่พวกเจ้ายังไม่ถึงกันอีกเหรอพวกเจ้าพี่ริต้าหลุดมาจากรัตนโกสินทร์ตอนต้นแล้วเนี่ยเราไปดูหอคอยคนอื่นกันมาหอคอย Blackpink ค่ะ Blackpink จริงๆหอคอย Blackpink อาจจะเล่นมานานแล้วแต่น้องอ่ะหลุดเคยจะเล่นแล้วแต่น้องหลุดนะคะมาแล้วเจ้าของมาแล้วใช่ไหมลูกนี่เจ้าของลอยไปแล้วมั้งอุ้ยมีคนกดไลค์เยอะเหมือนกันนะเนี่ยมาใหม่ครับโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่าขอบินโหล ขอบินโหลคืออะไรขอบินฮัลโหลอะไรหรอมาหอคอย Blackpink นะคะชมพูเอ้าเราจะตกตั้งแต่แรกไม่ได้นะลูกหอคอย Blackpink เฮ้ยคนนี้แต่งตัวเหมือนคอปเตอร์เลยอะพี่ริต้าคิดว่าคอปเตอร์ไป Blackpink ขายตั๋วนะคะ ขายตั๋ว โห Blackpink เฮ้ย ทุกคนเขาจะมีแบบเหมือนเป็น rerun คอนเสิร์ตอะในโรงภาพยนตร์ด้วยนะคะ จะมีใครไปดูไหมพี่ริต้าจะไปดู หาเพื่อนไปอยู่ ไม่ค่อยมีเพื่อนเป็นติ่ง มีใครอยากไปดูกับพี่ริต้าไหมซื้อบัตรให้ด้วย ยังไม่รู้เลยบัตรราคาเท่าไหร่แต่มันซื้อเดือนนี้แต่ไปดูเดือนหน้านะคะ พี่ริต้าจะไปดูเพราะพี่ริต้าไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตจริงๆ ก็เลยแบบอยากไปเพราะพี่ริต้าแบบอินกับแบ็คพิงมากร้องได้ทุกเพลงแรปได้ทุกเพลงนะคะนี่ professional สุดๆแบ็คพิงต้องมีเพลงต้องมีเพลง เฮ้ย แล้วแบ็คพิงจริงด้วยแบล็ได้เล่นกับพี่ริต้ารอบที่ 4 แล้ว โอ้โห คนที่จอยทัน4รอบนี่ทำบุญด้วยอะไรคะเนี่ย แล้วก็มีบางคนนะคะที่แบบจอยทันรอบแรกแบล็พิงอ่ะแบล็โอ้ มี checkpoint ปะ Blackpink in my God but it's a ramble please นั่น Blackpink ยากเหมือนกันนะเนี่ยตึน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  Blackpink Blackpink Kick in the door we in the coco ปะไม่เจอปะเจอเดนสนะสาวบางโพ I'll talk the talk run me some walk walk กันการบอบบอม I might get job my one and a two by two I sayกันนะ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  say นี่พี่ริต้าที่บอกว่าร้องได้อะเหรอคะ ขอใช้สมาธิก่อน นี่มาแล้วได้แล้วโอ้มันเป็นอะไรที่คาดไม่ถึง ขอสถาปนาให้หอคอยนี้เป็นหอคอยที่ยากที่สุดในวันนี้ Blackpink มันเป็นอะไรที่คาดไม่ถึง Blackpink เอ๊ะ ลง checkpoint น้ำตาไหลดิลง checkpoint อ่ะ โอ้โห น้ำตาไหลเลยตกลง checkpoint จุดเกิด ตรงไหนตกไม่ตกมาตกลงจุดเกิด น่าเจ็บใจยิ่งหนัก Blackpink เอาเราขึ้นไปด้วย ใช่ใช่โอเคขึ้นมาได้แล้วโอ้ตกลง checkpoint จุดเกิด โอ้อย่าบอกนะโดนอีกแล้วไม่เอาไม่โดนไม่โดน Kick in the door we in the coco When we pull up you know it's a shutdown company นี่ก็มึนจึงก็ shut down เวเบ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 ตายเลย It's back and it's swing for the sundown When we pull up you know it's a shutdown Company นี่แบ็คพิงเวอร์ชันลูกกรุง Company นี่ก็มุนจึงก็ shut down เวเบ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  Keep talking we shut you down Nah you don't wanna be on my best side that's right I'm sliding through but just wanna be the wanna be me me three if I was you มันต้องไปตรงไหนเนี่ย In around the world pose the girl มา checkpoint แล้ว We will S S V มาอ้าวสะเอาพอดี เพลงนะคะที่ทำให้พี่ริต้าเนี่ยเข้าสู่วงการติ่งแบ็คพิงได้นะคะ ก็คือเพลง อ๋อ เพลงที่แบบทำให้พี่ริต้านะคะ เป็น Blink ได้นะคะ คือเพลง Playing with Fire นะคะ 장난 Oh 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 My love is on fire. Ooh. Now burn baby burn ผู้จังนั้น Oh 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 My love is on fire. So don't play with me boy ผู้จังนั้น Oh no นานอีมีมอลลี่บับเบิลดาวนี่ก็เมื่อเปิดเพลงไม่ได้เพราะจะติดลิขสิทธิ์ก็เลยร้องเอง On the same e morning get จังนานี่อ่านเยอะเย้พี่ริต้ามาถึงแล้วไม่มีที่นั่งสำหรับพี่ริต้าด้วยนี่นี่นี่รู้แค่รู้ว่านั่งกลางก็พออ่ะคนที่มาถึงนะคะ มีน้องเหมยลี่น้องชีนะคะน้องน้ำหนาวน้องโทมัสน้องมีน้องหนูดีคนเดิมนะคะ มีหอคอยไหนให้ไปอีกไหมขอลองดูก่อนแป๊บนึงนะ ไม่แน่ใจว่าหอคอยน้องแก้มหอมเขาเสร็จหรือยังนะคะ เห็นเขาทำอยู่ น่าจะเสร็จแล้วหรอมั้งเราลองไปดูกันก็ได้ไหมน้องแก้มหอม ไม่รู้ว่าหอคอยเสร็จยังแต่มาลองไปดูก็ได้ค่ะ เป็นหอคอยที่มืดดีค่ะ เห็นน้องสร้างนะคะ แต่น้องไม่ตอบพี่ริต้าก็ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังเฮ้ยละไก่ขึ้นมาได้เลยนี่หว่าเพราะคือหอคอยเล็กและแคบมากอะน้องๆประหยัดพื้นที่ไปไหนเนี่ยงงมากหุยมีการตายด้วยนะทำไมถึงมีการตายอะถ้ามี checkpoint ไหมอะโอ้โหเป็นหอคอยที่แคบและมืดมาก Oh my god Oh my god นี่ถ้าตายนี่จะเริ่มใหม่เลยไหมเนี่ย ไม่น่าจะมี checkpoint นะคะ ถึงแล้วปะถึงแล้ว <laughs> น้องบอกอะไรอะยักษ์ไก่ได้ อย่าบอกนะว่ายักษ์ไก่ปีนขึ้นมา งงมากนะ งงเร็วมาก จริงทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากขึ้นหอคอยนี้ภายใน1 นาทีนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโอ้โหประมาณ 5-6 หอคอยในวันนี้นั่นเองนะคะ น่าจะ 6 หอคอยเลยนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะก็ติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะ เพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะ ตรงหน้าโปรไฟล์ IG พี่ริต้าที่เห็นคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มเข้าไป แล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่น้องๆใส่อยู่ด้วยนะ มี 6 สีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวเศษ Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเขาเขียนชั้นได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงด้วยนะคะ มีสีขาวกับสีดำนะคะ ตัวละ 390 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแถมได้ของแถมสุดน่ารักแบบนี้ไปด้วยนะคะ นี่ของแถมน่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะได้สิทธิ์นะคะในการลุ้นรับแอดนะคะ ทุกตัวที่ซื้อเลยนั่นเองนะคะ ก็ใครอยากได้นะคะ บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ add ไลน์ @ritakitcatshop นะคะ หรือว่าจะกดลิงก์ใต้โปรไฟล์นี้ก็ได้นะคะ มีลิงก์ให้กดเพิ่มเพื่อนไปสั่งเสื้อได้เลยนะคะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายช้ำกาดพือ